ตอนนี้ชลมุนครับตอนนี้ชลมุนมาครับ
จอเล่จอเล่โอ้ยจอเล่โดน
โอ้ยชลเล่
โดน วันละติดเสียงไอ้ตีหน่อยเดียว มันมดเลยใต้กี่มดเลย
ชลมุนครับ
จอนครับจอนครับ
จอเล่ครับ
วันต้าเซครับ ผมเดี๋ยวตามหามานานครับ
เอาเราไปแล้วเนาะ ไปเลยเดียน <laughs> ไปคอยท้ายเรา
นี่ครับเหลือตั้งทางนี้เลยว่ะฟ้า ครับฟ้าเหลือตั้งทางนี้เลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
ติด
จริงไหมเลยก็หวดไป
ยังกับมัน
สิบ
โอ้เจ็บ
เด็กตัวเนาะ
ห่างแกงหน่อยไหมโดนทีนี้
โอเคเลยลุด โอ้โห
ดูครับโดนเลยครับ โดนครับ อันน่าโดน
โอ้ย
อันน่าโดน
บางตัวนี้มัดกันได้
จะได้ไหม วิ่งเร็ว
มันตอนลงก็คือ
โดนครับ มัดโดน งัดมาแล้วงัดมาแล้ว <laughs> ปล่อยลาว ดูกลับมาเลยโดนกัน
ยำแล้วนี่ เฮ้ยวัว
โอ้ ติด
ซับลาบ
คือสเต็ปครับ อะไรเนี่ย
ตัวไป
นู่นไปพวกไหม
แต่เบ็ดเบิร์ดเหนียวมันอยู่นั่นนะ
อะไรเนี่ย
นี่ดูต้อง ขอไปกินนะ
เออ มันหัวในกอง
มันบวงตัว
ฮะ
บวง
เดี๋ยวแป๊บ
ตั้งเลย
ตั้งไว้เลยพร้อมอยู่ตอนนี้
หลาเนาะ
วัวก่อนเลย โดนครับโดนขากล้องครับ โดน โดน ลุดกับ
เออหมูผัดกุ้งวะ
กูเลยครับนึ่งได้ตอนนี้ กูดิ้ง
โอ้เด้งๆนะครับแต่ว่านี่
มูซ่าเอาเร็วครับคนกลางตัวนี้มัวมาแล้ว มัวมาเลยครับ เอาเร็วครับโดนโดนโดนครับ
ปวง
โดนทำไรครับโดนนี่ จากเงียบเงียบ โดนเอาเร็วมัวมาเลยโดน ไม่ขึ้นเลยครับคนกลางแต่ว่านี่ <laughs> โดนครับท่านผู้ชมขากล้องครับตัวนี้ โดนครับ โดนอีกแล้วป่าวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยป่าวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย โดน
มั่ว
โดนครับ
ตัวเดินเรามั่ว
ติดใจไก่ติดใจมัด
อ่ะกางเกงป่ามั่วจริง เพราะเราคาดไปตา
ไมโครจิก10 กรัมครับทำงานวันนี้ คนกลางใกล้ข้าวยำครับ
เปล่าฝังเลย
เศร้าเลยครับคนกลาง ฮะ กล้องมัดได้แล้ววะ กล้องมัดมันไส้ยุงอยู่
ผมต้องเรียนเกมของเขา
ของมุตา
ตัวกันได้ตัวไหนได้กินเล็กได้
เออ
ได้แพ้แล้ว
ตัวนี้ไม่นำดีพี่น้อย
ตรงนั้น นี่เลย
กัด โดนครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ ฮือหลุดครับ
ชกก่อนครับจังหวะนี้
อยู่เหรียญบุรานั้น
เออเนี่ย มันแต่ว่าติดกันอะไรกัน
โดนครับท่านผู้ชมทุกไม้ครับตอนนี้
รุดมา
อยู่ครับ อยู่ครับ ท่านผู้ชมครับที่ตัวครับเผื่อ เอาเร็วครับกด
ใจดีๆไปเลย ยอดจิกเลยเจีย
เอาเร็วครับโดนครับ โดน โดนเต็มพ่วง โดนครับมั่วหมดจังหวะนี้ หลุด
ทุกคนทำงานนี้เดียว จังหวะว่าลบไปอันวะ จังหวะเลย
ฮะ
จังหวะดีก็ดีเลยเดียว แบบนั้นตรงนั้น โอ้ฟังงานเลย
โอ้โดนแล้วลาว
ทุกคนหันเลย
โดนแล้วลาวครับ ไม่ตาหันกองไงเด้โดนอย่าจักยับแรง
ก็หล่อ
ว่าเด้งมาว่าเด้ง
ของไว้ไก่ปวนกับของไก่ของมันนั้นยนเก่านั่น จะไปปวนกับของไฟฟ้า
ตอนนี้ทุกวันนี้
ยาหลายกาทุ่งกวน
เนี่ยมันนี่การในวางนี้โยนยกมัน
ตุกกัดกำลังเลยล่ะมัดเด้อ
โดนอีกแล้วครับคูหมดแล้วครับคัน นะครับจังหวะนี้ต้องเล่นแบบจุดครับ
โอ้
โอ้ยที่อัน
โหเลยนี่ว่า
เต็มแหนบครับ ดูครับไตก็โดนครับไตเต็มพวงหมดแล้ว
ตัวเดียวมาพี่
โดนครับกัดครับหลุด
หมดคุกนะครับไม่รู้
<laughs>
ถุงแล้วนี่
เล้งกว่าดันด้าเลย
เต็มตุ้งเลยวะ
เนี่ยว่าเก็บปลาอะไรไม่ใช่ผลเลยเพราะมึงตรงนั้นก็เก็บตัวเดียว
ไม่ไกลมัวอะไรตรงนั้นนะ
จังว่าป้าทิ้งแล้วก็เอา
มัด
แล้วก็เอาไว้ตรงนั้นได้ ตั้งไว้ในวังนั้นแหละต้องจัดแค่ในวังนั้นก็ต้องไปเก็บตัวเดียว
โดนครับโดน
พูดเกิน โดนอย่างดีนะ
ครับโดน โดนโดน โดนอีกแล้ว
หลังว่าคุณเป็นนั้นมัดอย่างนั้นนะ จังมันเคยเก็บมัน
ไป
ผมไม่เก็บผลของใครเยอะ
มัน
หรือว่าตั้งเป็นไปเลย เดี๋ยวคุณผมไม่นอน
<laughs>
คุณตรงนั้นเป็น
โดนโดนโดน
เดี๋ยวรถไปไหนบ้างมา จริง
ปลาลั่งจริง ปลาลั่ง
เอาหัวได้นี่
เสียดนะ
ครับเขา เอามาต่อ ไปเกิน
ลองเยอะเนาะ
แต่เนี่ย
หลัง เละนะ
เกิดหน่อตัวนี้
ไปเกิดตัว
โอ้รูด
เราไม่ติดเต่าแกได้ไอ้
โดนครับ
รู้กัน
โดน ได้ครับเหลือตั้งทั้งนิ้วเลยหัดปลา
ไปกันเลยที่ว่า
หัดปลาเหลือตั้งทั้งนิ้วเลยครับ
อ๋อหรอ ฮัดมาที่พวกมันอยู่แล้ว ทำก็สวนไป
เดือด
มาดูหัว
เอาลาวเอาลาว เอาลาวครับ เอาลาวครับ เดินหนักลาลั่งจริงๆเลยเดิน
นักล่าเรา วันนั้นปลาหนาวในเรือไล่ตัว
อ๋อ
เอาหัวน้ำมา
<laughs>
ไม่ปวด
โดนอีกแล้วครับผม
อยู่คนเดียว
พอปัดเลวว่าเบ็ดชุดกับลูกกัวใหญ่กาด อ้าวโอ้ยผิดเงียงครับ
ว่าเธอหมักไรหมักเอง
ฮะ ไม่ซื้ออีกเดียวดอกถึงกับกุ้งเรืออยู่กัน กุ้งเดี๋ยวเพิ่งซื้อนะใส่มาก็ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้ว
ได้
มันโดนได้แต่ลั่งจริงๆนะ
หนักปลาล่าง
เออมึงกินเลย
ไม่ใช่หรอ
แค่นี้
เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่
มาเดี๋ยว เอาเร็วครับไม่ได้ไปไหนเลยกันปะนี่
ลั่งเลยหลังสั้น
ลั่งกันเลยด้วย
วางไว้ปากเสียดาว กันกลางเก่งออกนี่ ลั่งไปพ้นเลย เป็นยังไง เก่งไม่ได้ติดกัน
<coughs>
มัน
โอ้ยเดิน
มากันลบมานี้ลบมาเยอะ พอ
นั่นกี่ตัวเลย
เลขตัวเลขโอ้โหแม่แก
มันเล็ก <laughs> คนหน้าที่กูฟัง พ่อหล่อแม่แก่จริง
อย่างตัวเลยมั้ย
ครับฮะ
อย่างตัวเลย
มันไม่อยู่
เยอะเลย
ยากผมยาก มองไอ้โจ้มองไอ้โจ้มอง แก้มบาง โดนครับ
น่าคุณมองวะ
นี่ครับ ใหญ่มากี่แก้มบางแก้มไอ้โจ้แก้มดำแก้มไอ้โจ้
ยังจำมั้ย
นั่นน้ำมงเลย
มองเลย
มาเลย
โดนเลยครับ
ตอนนี้ชลมุนครับตอนนี้ชลมุนมาครับ โอ้ยชลเล่
โดนท้ายเลยมานั่น
ท้ายอยู่ท้ายอยู่
ตาเดียว
วิ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับวิ่งแล้วสอง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอัดอิด พลาดกองมัด
โดนมาท้ายก็เราที่
กำลังไปกำลัง
มาแล้วติดเครื่องไอ้ตีหน่อยเดียว มันมดเลยใต้กี่มดเลย
อัดไปอยู่หัวไป ตามตากองตามก่อน
ได้ไหม
ท้ายอยู่ท้ายอยู่
ครับ ครับมาน่าติดเดี๋ยวสิ
ติดเครื่องตามไป หมดเทื่อย
ห้องเดี๋ยวตามมานานครับ
ของเดตามหามานั่นตอนนี้มันก็มาแล้ว
ไปเลย
ไปไหนแล้ววะ
บ้าน
ขึ้นอยู่เลยขึ้นอยู่ตรงนู้นเอาละ เดี๋ยว
ล่างบ้าน
กล้องดีเลยนี่มุตา
เพราะน่าอยาก
มาตาเวทไอ้นี่
เบ็ดก็ไอเนี่ยมัวมดไรอาบู
เออ
เดี๋ยวเราท้ายเตรียมตัวท้ายลำวันดู
ของมัน นี่
โซบครับโซบชอลเล่ครับ
วิ่งไปไหนเลย
อยู่ไหนแล้วครับตอนนี้
เออนั่นแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
โล นัวกุ้งอยู่ข้างหน้านี่ มัดแคบๆมัด อุ้ย เกือบอยากลัง เนี่ยไปเตอร์ ปอมบอก
อยู่ข้างหน้า
ปอมทันทีเลยเนี่ย
เป็นเตอร์
เดี๋ยวเราช่วยเอง
ไหนไปไหนเลย
โต นี่
ไม่ว่า
ได้อยู่ไหม
ใครอยู่ โอ้โห หลัก
มันเรา
คือในโรงโอ้ยเลยเว้ย
ไม่รู้ว่าเรา
เดี๋ยวนี้ดีใจนักเนี่ย
โอ้หน้านั่นจากจอเล่นี่
เหมือนกันแหละ
อ๋อเราวานกันลงมาข้างหลังให้กันนะ
เออ
อัดเรื่อยๆอัดเรื่อย
ของอัดคุมว่า
ๆแมจิกไม่มีแล้ว
คนเดียว
ว้าว
อย่างจุดเดียวมั้ยค่อย
ไอ้นั่นเนี่ยยิกไป
ว้าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ล่างบ้านตัวนี้นะ
นี่บุญตาเราแล้วคนนี้
ทำเด็กดีนะ
ที่เราได้เห็น ขึ้นอยู่แถวนี้ทะเล
นั่นน่ะนั่นน่ะขนาดนี้
น่ากลัว
เนี่ยจิ๊กมึงมาเลยอ่ะมัน
พวกยังพวกเรา
ปลาเบ็ดไม่มีนะ
เรือปลากุ้งหกปลา
อ๋อหล่อแค่ตา
เดี๋ยวนี้ดู
เดี๋ยวตื้อกองเยอะมุระมาดิมุระ มันน่ะตัวรอยคำเลยมันดื้อนี่เหลือมนี่
เอาไปตั้ง
เอาไปพอได้จ่ายก่อนนี่เอามา มันลบมันนี้นอนเนาะ
ให้จับโค้งให้จับมันด้วย
อยู่ลึกนอนเนาะ มันลบล้างอัดวิ่งแล้วมาก่อน มันดื่มได้ไหม
โดนตีน
อะไร
เอาเกลือแอดก่อนนี่
ระ
เรื่องตีจุ่มน้ำ
หัวที่หลังมันจุ่มน้ำมาเลย หัวนี้ก่อนก็ได้เอามาก่อนเร็วๆตอนนี้
20เพื่อ
เล่นจนมันเหนื่อยจริงอันนี้เราก็เหนื่อยกัน ทุกนาทีรวมมัน
โอ้โหดูไปด้วยเลยวะแล้ว ตามเลยตามเลยใช่มั้ยเนี่ย
ลามันขึ้นนี้นอนเนาะ
เกือกไอ้ที่ดีคุณจ้า
มึงรักกับกูเลยกูนี่ก็ได้เอามาเร็ว
คนนี้เย็น
เอามันเอา
ข้างหน้ามันข้างหน้านู่นพออยู่
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเราคนนี้ นาเกลือกันเอ้ยนาเกลือก่อนนะ เรารำยิงกันเนี่ยลิเบอร์
ได้มาถ้าตัวนี้ครับผม โดนแล้วครับไต่โดนแล้ว โดนก็แต่ก็เอาขึ้นดิ ไต่โดนเลยครับ
ขึ้นมาก่อนเนาะไม่ต้องหน่อยนู่นก่อน
ไต่โดนแล้วครับ
พอลำมันไปเอาเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ทิ้งเลยครับจ้านี่
เดี๋ยวก่อน โดนครับ
อยากช่วย
กินดูนะก่อน ดีกว่าเบ็ดไม่กี้กันนอนเนาะ
เออ
รู้ว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว
หลังงั้นใช่คลิปเราวันตายมากนี่ล่ะ
ไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โเร่งนั้นเนาะ
ไปแล้ว
ตัวยาวกันละ
ไปแล้ว
ร่างกายเลย
ย่ำมาเลยนั่น
มาอยู่นะต่อ เราไม่รู้ตัวกันละถ้าเกิดเราเลย
มาเลยไหมพอเราช่วยอ้างได้ไหมปีเตอร์ ไม่เก๋ไหมมัน โอ้ล่ะ ลองดูเรือ โดนครับ
อัลฮัมดุลิลละ
<laughs> อยู่เกียร์เลย
ได้แกงส้มนี่มั้งอันนี้ ได้แกงส้มเลยนี่มั้ง
คือซ่าน
มาสรุปผลงานครับหางแข้ง หางแข้งล้วนๆ ตัว ตัวนี ประมาณ 5-6 โลครับ นี่ก็ 7 โลครับนั่น เห็นครับ แล้วนี่